สยามบุรีรัมย์นะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยที่เชียงรายเนี่ยตั้งแต่วันที่ 11เราไปอยู่ที่นั่น 6 วันตอนนี้พอภารกิจเสร็จสิ้นน้ำลดแล้วเราก็เลยเดินทางกลับครับไอ้วันที่ 16 เราเดินทางกลับจะมีตลอดทางเลยครับมีชาวบ้านอยู่ตามแยกที่มอบของให้เราครับบางคนก็ตั้งเต็นท์บางคนก็ไม่ได้ตั้งเต็นท์มันเป็นชาวบ้านที่เอาเงินตัวเองไปซื้อของใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาแล้วเอาของไปแช่ในถังน้ำแข็งพอรถที่เห็นรถเปิดไฟเลี้ยวมาเขาจะมายืนโบกยืนดักเพื่อที่อยากให้เราจริงๆแล้วเขาก็ไม่แล้วคนที่มอบก็คือไม่มีการถ่ายคลิปไม่มีการถ่ายรูปไม่มีการสร้างภาพคือเขาเป็นตาเป็นยายเป็นป้ามอบให้เราเพื่ออยากให้เราได้กินเพื่ออยากให้เราแบบอยากตอบแทนเราจริงๆดังนั้นก็จะมีน้ำมีเอ็มร้อยมีสปอนเซอร์มีปลาต้มมีแหนมมีขนมที่มันน่าประทับใจสุดก็คือแบบเวลาเขาให้เราเนี่ยมันเป็นแววตาที่เขาแบบบอกว่าขอบคุณที่มาช่วยคนเหนือนะอะไรอย่างนี้ก็มันเห็นแล้วมันรู้สึกหายเหนื่อยที่เราเหนื่อยมา6 วัน 7 วันคือมันรู้สึกคุ้มค่าที่เราได้มาที่นี่มันรู้สึกมีพลังมันมีความสุขอะครับมันตื้นตันใจครับพี่คือเขากลัวเราง่วงนอนขากลับโอ้สุดยอดมากเลยครับคือคนทำกู้ภัยคือทุกคนเสียสละมาเนาะ ไม่มีสินจ้างรางวัลน้ำมันก็ต้องเติมเองพอมันมาเห็นอย่างนี้เรารู้สึกว่าเราหายเหนื่อยเราอยากมาอีกเราอยากทำความดีอีกเราอยากมาช่วยคุณอีกคือแบบมันเราคิดไม่ผิดเลยที่เรามาช่วยคุณมันเป็นแรงมันเป็นพลังมันเป็นใจมันฟูอ่ะพี่น้ำตาคลอเบ้าเลยพี่หยิบโทรศัพท์ถ่ายแทบไม่ทันไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ผมนึกว่าเขาของมาขายพี่ไม่คิดว่าเขาจะให้แล้วเขาก็ยกมือไหว้เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณที่มาช่วยคนเหนือนะขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะอะไรพวกนี้คุ้มค่ามากเลยครับพี่ประทับใจที่สุดประทับใจคนเหนือที่สุดครับเชื่อว่ากู้ภัยทุกทีมในประเทศไทยที่ขึ้นไปที่เชียงรายเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบผมคนทำกู้ภัยเนี่ยเขาต้องการแค่นี้แหละเขาต้องการแค่คำขอบคุณเขาต้องการแค่แบบ เห็นในสิ่งที่เขาทำเขารู้สึกแค่นี้เขารู้สึกมีพลังรู้สึกอบอุ่นเขารู้สึกว่ามีแรงที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อมันพูดไม่ออกไม่รู้จะพูดคำไหนแค่ของที่คุณให้ผมคือหายเหนื่อยเลยครับหายเหนื่อยเลย